สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NecromanZer ช่องที่คุณต้องร้องว่าทำไมไม่พากเอง 5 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 ขอบคุณสำหรับการรับชมเชิญรับชมได้เลยครับเฮ้าเฉินตอนที่2ทดสอบอัศวิน2อาจารย์ได้โปรดให้เขาทำการประเมินอีกสักครั้งเถอะมีเด็กหนึ่งในกลุ่มที่กล่าวขึ้นมาซึ่งก็คือเจียงหูนั่นเองผู้ซึ่งผ่านการทดสอบโดยได้คะแนนที่ดีที่สุดในกลุ่มของเด็กทั้งหมด ใช่ครับอาจารย์ได้โปรดให้โอกาสหลงเฮ้าเฉินอีกสักครั้ง อาจารย์หลงเฮ้าเฉินเขาฝึกฝนอย่างหนักทุกๆวันด้วยความขยัน ดังนั้นโปรดให้เขาได้ทดสอบอีกครั้งหนึ่ง ในตอนนี้เสียงอ้อนวอนสำหรับหลงเฮ้าเฉินมาจากเด็กๆเกือบทั้งหมดซึ่งเป็นผลที่เกิดจากการที่หลงเฮ้าเฉินเป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆทุกคนในกลุ่มเสียงที่สนับสนุนที่เพิ่มขึ้นก็มาจากเด็กๆกลุ่มที่ไม่ได้มีความสนิทกันเท่าไรนักด้วยมันแสดงให้เห็นว่าพวกเขาได้เพียงเป็นหลวงเฮ้าเฉินและไม่ได้มีจุดประสงค์ใดๆที่ซ่อนอยู่เลย เสียงของบันซ่าดังขึ้นเงียบและก็ทำให้ทุกๆคนในวิหารสงบลง บันซ่ากล่าวว่าพอแล้วข้าตกลงว่าจะให้โอกาสแก่อีกครั้งแต่ก็เพื่อความยุติธรรมหลงเฮ้าเฉิน เจ้าจะต้องทำการต่อสู้ชนะ เจียงหูก่อนในการประลอง1 ต่อ 1ซึ่งกฎนี้ก็จะสามารถนำไปใช้ได้กับนักเรียนทุกคนที่สอบไม่ผ่านในครั้งนี้โดยใครสามารถต่อสู้ชนะเจียงหูได้ภายใน3วันนับจากวันนี้ข้าจะให้โอกาสในการประเมินอีกครั้งหนึ่ง หลงเฮ้าเฉินรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเขาขอบคุณเพื่อนๆของเขาก่อนที่จะหันไปทางบันซ่าและกล่าวว่าขอบคุณครับอาจารย์ เมื่อมองดูเด็กที่น่ามหัศจรรย์คนนี้ด้วยใบหน้าที่สดใสและรอยยิ้มอันบริสุทธิ์แม้ว่าบันซ่าจะเป็นชายชาตรีและเขาก็ไม่สามารถที่จะหักห้ามใจไม่ให้เกิดความคิดที่น่าขนลุกนี้ได้เมื่อมองไปยังหลงเฮ้าเฉินเขาจึงมองไปทางเจี้ยงหูและกล่าวเบาๆว่าออกไปและห้ามออมมือให้เด็ดขาดไม่เช่นนั้นข้าจะยกเลิกไม่ให้เจ้าเป็นอัศวินฝึกหัดเข้าใจไหม ได้ครับอาจารย์เจี้ยงหูตอบตกลงในขณะที่เขาดึงดาบไม้ออกจากหลังของเขาและเด็กๆคนอื่นก็กระจายออกห่างไปเพื่อให้มีพื้นที่ว่างสำหรับการประลอง หลงเฮ้าเฉินระวังตัวให้ดีนะข้าจะไม่ออมมือให้เด็ดขาดเจี้ยงหูทำการแสดงความเคารพต่อคู่ต่อสู้ในรูปแบบของอัศวินต่อหลงเฮ้าเฉินและยกดาบไม้ขึ้น หลงเฮ้าเฉินก็ทำการแสดงความเคารพเช่นกันพี่เจี้ยงหู ขอความกรุณาด้วย เจียงหูคำรามด้วยเสียงอันดังและทำการพุ่งออกไปด้านหน้าดาบไม้ในมือของเขาพุ่งตรงไปยังหลงเฮ้าเฉินโดยเล็งเป้าหมายไปยังไหล่ซ้ายของหลงเฮ้าเฉิน หลงเฮ้าเฉินมองดูด้วยความสงบราวกับว่าเขาเห็นการเคลื่อนที่นี้เป็นแบบช้าสุดๆจนกระทั่งดาบไม้ในมือของเจียงหูฟาดมาได้ครึ่งทางของระยะทั้งหมดเขาก็ไม่ได้ขยับตัวเพียงแค่ขยับดาบไม้ในมือของเขาและฟาดไปยังส่วนล่างของดาบไม้ที่เจียงหูถืออยู่ ด้วยเสียงตุ๊บเบาๆในสถานการณ์นี้เมื่อระดับพลังวิญญาณของเจียงหูสูงกว่าหลงเฮ้าเฉินเป็นอย่างมากเจียงหูจึงไม่ได้คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในการฟาดดาบของเขา เมื่อได้เห็นการแก้การจู่โจมนี้ดวงตาของบันซ่าผู้ซึ่งเป็นอาจารย์ต้องเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ เมื่อเจียงหูฟาดดาบพลาดไปแต่ด้วยปฏิกิริยาการตอบโต้ที่รวดเร็วเขาได้หมุนตัวและส่งพลังกลับคืนไปที่เอวของเขาทำให้แรงจากมือและดาบไม้ของเขาจากนั้นหมุนมือเป็นวงกลมและทำการฟาดดาบไปในแนวระนาบ เจียงหูนั้นมีพัฒนาการที่ดีมากในช่วงอายุของเขาความจริงแล้วสามารถกล่าวได้ว่าระดับการเรียนรู้ต้องถือว่าดีมากๆแต่อย่างไรก็ตาม การที่หลงเฮ้าเฉินสามารถตอบโต้ได้เช่นนี้ก็ต้องถือว่าน่าประหลาดใจยิ่งนัก ในเวลานี้เจียงหูได้ฟาดดาบของเขาแล้วและเขาได้ขยับพุ่งไปด้านหน้าระยะห่างระหว่างเด็กทั้งสองใกล้ขึ้นเรื่อยๆและเหลืออีกเพียงไม่กี่ก้าวเขาได้มาถึงด้านข้างของหลงเฮ้าเฉินในขณะที่ร่างกายของเขากำลังหมุน เขาทำการวางแผนการจู่โจมแบบนั้นได้อย่างไรความสงสัยเกิดขึ้นในจิตใจของบันซ่าเมื่อดาบไม้ยาว1 เมตรได้ฟาดเข้าไปใกล้แล้วหลงเฮ้าเฉินยังไม่ได้มีการโจมตีตอบโต้แต่อย่างใด แต่ในขณะนั้นเองหลงเฮ้าเฉินได้ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเปิดการจู่โจมโดยใช้ด้ามของดาบ โดยที่ร่างกายของเขาก้มหลบการโจมตีในขณะเดียวกันกับที่ด้ามดาบของเขาไปกระแทกที่ซี่โครงของเจียงหูแล้วและแม้ว่าการโจมตีของหลงเฮ้าเฉินจะไม่รุนแรงแต่ร่างกายของเจียงหูยังคงกระเด็นถอยไปตามทิศทางของดาบไม้ของหลงเฮ้าเฉิน หยุดบันซ่าตะโกน ดวงตาของบันซ่าเป็นประกายและกล่าวด้วยเสียงอันหนักแน่นว่าเมื่อสมดุลเสียไป ทำให้สูญเสียความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนเจียงหูเจ้าแพ้แล้วถ้าหลงเฮ้าเฉินใช้แรงมากกว่านี้ เจ้าคงลงไปนอนเจ็บอยู่ที่พื้นแล้วในตอนนี้ เจียงหูกล่าวด้วยความกระดักใจและเกาศีรษะเฮ้าเฉินเจ้านี่รอบจัดจริงๆนะ หลงเฮ้าเฉินยกดาบของเขาขึ้นและมองไปยังเจียงหูเพื่อทำการขอโทษเพราะว่าเขารู้ว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะมายืนในจุดนี้ได้ บันซ่าพยักหน้าแล้วกล่าวกับหลงเฮ้าเฉินเจ้าสามารถทำการทดสอบเป็นครั้งที่สองได้ในตอนนี้ กลับไปยังด้านหน้าของท่อนไม้จะเห็นได้ว่าบนหน้าของหลงเฮ้าเฉินมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นดูสง่างามยิ่งนักลักษณะใบหน้าของเด็กน้อยมีการเปลี่ยนแปลงไปสิ่งที่แสดงออกมานั้นให้ความรู้สึกที่ไม่ธรรมดายิ่งนัก มือทั้งสองที่ถือดาบไม้สายตาของหลงเฮ้าเฉินมองดูสง่างามร่างกายของเขาเหมือนมีประกายที่เปล่งปลั่งออกมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งดวงตาของเขาตาสีน้ำเงินที่ใสกระจ่างดูมั่นคงมาก ทันใดนั้นหลงเฮ้าเฉินทำการหมุนตัวกลับอย่างรุนแรงด้วยการถือดาบไม้ของเขาด้วยท่าทางที่ไร้ซึ่งความวิตกกังวลในจิตใจของเขาแล้ว ปังลูกปัดหินกระเด็นขึ้นมาดูเหมือนว่าหลงเฮ้าเฉินก็จะได้รับผลกระทบจากการโจมตีนี้ด้วยทำให้กระเด็นถอยหลังมาเช่นกันและดาบไม้ในมือของเขานั้นกลับชุ่มไปด้วยเลือดที่ไหลออกมา พลังงานวิญญาณ11เจ้าผ่านการทดสอบบันซ่ากล่าวด้วยน้ำเสียงที่ตกใจ เพราะว่าจากเดิมที่ทดสอบได้ระดับพลังงานวิญญาณเท่ากับ9แต่ว่าในครั้งนี้กลับได้ระดับพลังงานวิญญาณที่11มันดูเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆในการที่จะก้าวข้ามระดับพลังวิญญาณถึง2ระดับในเวลาที่ไม่ต่างกันเท่าไรนัก อย่างไรก็ตามในการทดสอบที่ผ่านมาหลงเฮ้าเฉินน่าจะใช้พลังทั้งหมดของเขาไปแล้ว แต่ว่าการที่สามารถเพิ่มระดับพลังงานวิญญาณได้นั้นอาจจะเป็นเพราะความกดดันนี้สามารถไปกระตุ้นความสามารถที่ซ่อนเร้นหรือพลังแฝงภายในตัวของเขาให้เพิ่มขึ้นมาก็เป็นได้ทำให้สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้ หลังจากตั้งสติได้บันซ่าก็กลับมาวางมาดของอาจารย์อีกครั้งโดยให้หลงเฮ้าเฉินไปที่ห้องพยาบาลเพื่อทำแผลและก็ดำเนินการทดสอบต่อไปสำหรับเด็กคนอื่น การทดสอบในวันนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว สำหรับคนที่สอบไม่ผ่าน พรุ่งนี้จะไม่สามารถมาเรียนที่นี่ได้อีกแล้วและสำหรับคนที่ผ่านการทดสอบพรุ่งนี้จะมีการจัดให้เข้าฝึกฝนกับอาจารย์คนใหม่เอาละเลิกแถวได้หลังจากนี้พวกเจ้าสามารถไปรับน้ำยาธาตุพื้นฐานสำหรับฝึกพลังและสามารถแยกย้ายกันกลับบ้านได้ ขอบคุณอาจารย์เด็กๆตะโกนออกมาอย่างพร้อมเพรียง หลงเฮ้าเฉินเจ้าอยู่นี่ก่อนอย่าเพิ่งกลับ พวกเด็กๆเหล่านี้ร่าเริงขึ้นมาในทันทีที่ได้กลับบ้านไม่ว่าพวกเขาจะผ่านการทดสอบหรือไม่ก็ตามสำหรับเด็กที่อายุเพียงเท่านี้พวกเขายังคงรู้สึกสนุกและมีความสุขอยู่ดี ในห้องโถงของวิหารแห่งโอดินจึงเหลือเพียงคนสองคนเท่านั้นคือหลงเฮ้าเฉินและอาจารย์ของเขา บันซ่า เฮ้าเฉินบอกข้าสิทำไมเจ้าถึงเลือกที่ใช้กลยุทธ์นี้ในการรับมือการโจมตีของเจี้ยงหูบันซ่าถามขึ้นอย่างจริงจัง หลงเฮ้าเฉินตอบโดยไม่ลังเลเนื่องจากระดับพลังของข้าไม่สามารถเทียบได้กับพี่ใหญ่เจี้ยงหู ดังนั้นข้าจึงจำเป็นต้องมองหาจุดอ่อนของเขาและอาจารย์เองที่เป็นคนสอนว่าการโจมตีนั้นจุดที่แข็งแกร่งที่สุดคือปลายดาบและยิ่งใกล้ด้ามจับเท่าไหร่ ความแข็งแกร่งของพลังก็จะน้อยลง ดังนั้นในจังหวะที่เขาทำการโจมตีข้าจึงทำการคำนวณระยะห่างที่เหมาะสม โดยใช้จุดศูนย์ถ่วงน้ำหนักของตัวเขา จากนั้นก็ทำการป้องกันไม่ให้เขาสามารถใช้ความแข็งแกร่งของพลังที่เขามีได้เต็มที่ เพียงเท่านี้เขาก็จะไม่สามารถทำการโจมตีข้าได้อย่างต่อเนื่อง ในสายตาของบันซ่าในตอนนี้เต็มไปด้วยความประหลาดใจ ตามที่เจ้าพูดมา ทั้งหมดนี้เจ้าสามารถทำได้ โดยการสังเกตในช่วงที่ทำการประลองกันอย่างนั้นหรือ เขาจำได้ว่าตัวเขาไม่เคยสอนทักษะนี้ในการต่อสู้ให้กับเด็กๆเพราะว่าพวกเด็กๆเหล่านี้อายุยังน้อยเกินไป และที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็มีเพียงการว่างพื้นฐานเท่านั้นไม่ใช่การนำไปใช้ในการประลองจริงๆเอาล่ะเจ้ากลับบ้านไปได้แล้วบันซ่ากล่าวพร้อมกับโบกมือเขารู้สึกว่าเด็กคนนี้มีพลังที่แฝงในแบบที่เด็กคนอื่นๆไม่มี อาจารย์ข้าขอน้ำยาธาตุพื้นฐานสำหรับฝึกพลังสำหรับวันนี้ด้วยครับ หลงฮ้าวเฉินเอ่ยปากทวงถามด้วยท่าทางที่บ่งบอกถึงความอายแต่ก็ยังคงเป็นใบหน้าที่ดูหล่อเหลา ได้เลยรับไป อาจารย์ข้าขอตัวก่อนครับหลงฮ้าวเฉินกล่าวอย่างมีความสุขและเดินจากไป เมื่อบันซ่ามองท่าทางของหลงฮ้าวเฉินที่ดีใจจนกระโดดโลดเต้นออกมาจนลับตาไปบันซ่าไม่สามารถที่จะห้ามไม่ให้ตัวเขายิ้มออกมาได้เด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีความประพฤติที่ดีและมีความขยันหมั่นเพียรและดูเหมือนว่าตอนนี้ข้าเชื่อว่าเจ้าจะมีพรสวรรค์สำหรับการต่อสู้จริงๆนับว่าเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ดีและหายากยิ่งนัก ข้าจะรอดูว่าเจ้าจะเจริญเติบโตไปเช่นไร เจ้ารู้ไหมว่าทำไมหลงฮ้าวเฉินถึงสามารถหาจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ได้ง่ายยิ่งนักทันใดนั้นก็มีเสียงที่เย็นชาแต่แฝงด้วยความไพเราะดังออกมาจากข้างกายของบันซ่าเพราว่าเสียงนี้ดังขึ้นมาแบบที่ไม่ทันคาดคิดและบันซ่าเองก็ไม่สามารถรับรู้การมาถึงของเจ้าของเสียงได้ทำให้เขารู้สึกกลัวขึ้นมาในทันที เขาไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเจ้าของ